ที่สวนผม กลมกิ๊กเลยนี่ลูกยังสวยเลย สวัสดีครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้เราก็ยังอยู่ในป่าฝรั่งเนาะก็ยังมีคำถามจากพี่ๆที่ปลูกฝรั่ง มือใหม่ในการปลูกฝรั่ง เข้ามาเรื่อยๆเนาะถามมาในเพจว่า ฝรั่งสวนเขาเนี่ยทำไมบางลูกผลยาวบางลูกผลกลมทำไมมันไม่สม่ำเสมอ ก็วันนี้มีคำตอบเดี๋ยวผมพามาดูฝรั่งที่สวนผมกัน แต่ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอะเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปดีๆก่อนใครก็วันนี้ผมพามาดูฝรั่งที่สวนว่า ทำไมฝรั่งถึงผลยาวผลกลมแล้วแต่แต่ละพื้นที่เนี่ยมันถึงแตกต่างกัน ก็วันนี้มีคำตอบเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมพาดูฝรั่งที่สวนผมก่อน อย่างนี้ นี่ อย่างนี้ก็ผลกลมเลยครับ สวยมาก กำลังดีเลยครับเนี่ย กลมกิ๊กเลย ก่อนอื่นเลยก็ต้องเท้าความนิดหนึ่งว่าทำไมฝรั่งถึงผลยาวผลกลม ผลลักษณะ แตกต่างกันแล้วแต่ละพื้นที่ ก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของต้นไม้ก่อนว่าต้นไม้เนี่ยเขาต้องการธาตุอาหาร อย่าง NPK เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ N ก็ไนโตรเจนเสริมสร้างพวกใบสีเขียวอะไรพวกนี้ให้ช่วยในการสังเคราะห์แสง P ก็ ฟอสฟอรัสบำรุงเรื่องต้น โพแทสเซียมก็ดอกใบ ไม่ใช่ครับโพแทสเซียมก็ดอกผลบำรุงเรื่องความหวานแล้วก็ยังมีธาตุอาหารรอง พวกสังกะสีแมงกานีสอะไรพวกนี้อีกแล้วก็มีจุลธาตุ ตรงเนี้ยจุลธาตุพวกนี้มันจะมีผลทำให้ฝรั่งผลฝรั่งเราเนี่ย ได้ทรงตามมาตรฐานตาม ได้ความสมบูรณ์ของผลนะครับ ตามความน่าจะเป็นของสายพันธุ์ ฝรั่งเราอย่างฝรั่งกิมจูเนี่ยเขาก็จะผลกลมอย่างเงี้ยแต่สวนไหนขาดแคลเซียมโบรอนผลเขาก็จะ บิดเบี้ยวไม่เป็นทรงกลมแบบเนี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับธาตุอาหารที่เราให้เขา แคลเซียมโบรอนนี่ก็ได้จากพวกน้ำหมักอะไรพวกนี้ครับถ้าเป็นอินทรีย์เนาะถ้าสมมุติว่าใครทำเป็นเชิงพาณิชย์เป็น เกษตรเคมีเกษตรปลอดภัยนะครับที่ใช้เคมีเนี่ยเขาก็จะมี ธาตุอาหารที่เป็นเฉพาะเลยเป็นแคลเซียมโบรอนช่วยทำให้ขั้วเหนียวผลทรงสวยผิวสวยพวกเนี้ย ก็ซองหนึ่งผมเคยไปดูนะใน Lazada เขาจะขายอยู่เป็นชุด โบรอนแคลเซียมโบรอนเป็นผงมาแล้วเราก็มาผสมกับน้ำชุดหนึ่งประมาณ300 บาทเนี่ยผสมน้ำได้200 ลิตรแล้วก็เอามาเจือจางกับน้ำฉีดพ่นอีกทีก็ช่วยทำให้ฝรั่งเรา เนี่ยครับได้ทรงผลสวยแต่ที่สวนเนี่ยไม่ได้ใช้ที่สวนจะใช้เป็นน้ำหมัก น้ำหมักนม ฮอร์โมนนมสดนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนไข่ แล้วก็น้ำหมัก ต่างๆใช้ได้หมด เพราะว่า จุลินทรีย์ในน้ำหมักเนี่ยเขาย่อย ธาตุอาหารในจากเศษที่เราเศษวัสดุที่เราใช้หมักเนี่ยออกมาเป็นจุลธาตุเป็นธาตุหลักธาตุรองแล้วก็จุลธาตุเพื่อให้ต้นไม้ได้ใช้เนี่ยแทบจะครบถ้วนอยู่แล้ว ก็สำหรับส่วนใครที่ผลฝรั่ง ไม่ได้ทรงบิดเบี้ยวอะไรเงี้ยผมแนะนำให้ใช้แคลเซียมโบรอนเพิ่ม ฉีดพ่นทางใบก็ได้ ฉีดพ่นทางใบก็ได้ หรือราดลงดินก็ได้ ถ้าฉีดพ่นทางใบเนี่ยควรฉีดพ่นช่วงเช้าเช้ามืดแล้วเนาะปากใบเขาจะเปิดตั้งแต่ เขาจะเริ่มปรุงอาหารเนี่ยตั้งแต่ตี 2จนถึง ประมาณ8 โมง ก่อน9 โมงครับ ถ้าแดดมาแล้วเนี่ยเขา ตัวแคลเซียมโบรอนที่เราฉีดไปเนี่ยมันจะโดนแสงแล้วก็ทำให้เสื่อมคุณภาพ ต้นไม้ก็ไม่สามารถใช้ได้ แล้วก็ปากใบเขาจะเปิดแค่ช่วงนั้น ตี 2ถึงไม่เกิน9 โมงก่อนแดดแรงๆเนี่ยครับ ก็ฉีดพ่นสม่ำเสมอเดี๋ยวผลฝรั่งเราสวยเองครับ เดี๋ยวกลมสวยเอง ของผมเนี่ยช่วงแรกๆก็เหมือนกันครับ บางทีก็ตะปุ่มตะป่ำแต่เวลา หลังๆมาเนี่ยเราก็ฉีดพ่นจุลินทรีย์พวกนี้ทุกอาทิตย์มันก็ทำให้ ฝรั่งเราได้ทรงเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องอายุต้นก็มีผลนะครับ คือถ้า อายุยังน้อยๆเนี่ยต้นเขาไม่สมบูรณ์นะลูกฝรั่งก็ไม่สมบูรณ์ด้วย เดี๋ยวผมพาดูลูกอื่น อย่างเงี้ย อันนี้ห่อใหม่ๆก็กลมดีครับ นะครับ ก็เกิดจากเราให้ธาตุอาหารให้เขาได้เพียงพอ มันก็เลยทำให้ผลเขาสวย อย่างเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ปลูกฝรั่งก็ปรับ ค่อยๆปรับจูนกันไปครับ เหมือนคนแหละ คนก็ต้องการอาหารหลายๆประเภท ต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่ ต้นไม้ก็เหมือนกันครับ NPK จุลธาตุธาตุหลักธาตุรอง ก็ต้องมีให้เขาเนาะ ทำให้ ถึงจะทำให้ฝรั่งเราสมบูรณ์ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดเนี่ยเห็นไหม ที่สวนผม กลมกิ๊กเลย นี่ลูกยังสวยเลย ต้องบอกก่อนว่าที่สวนไม่ได้ใช้เคมีเลยนะครับส่วนมากใช้น้ำหมัก แล้วก็ น้ำขี้เถ้าปุ๋ยหมักอะไรพวกนี้ แล้วก็ไม่เคยพรวนดินด้วยครับที่สวน เพราะว่าปลูกไปแล้ว การพรวนดินเนี่ยก็เป็นการทำลาย จุลินทรีย์ในดินนะเนาะผมก็จะใช้วิธีหน้าร้อนก็คุมโคน หน้าฝนก็ถกหญ้าให้โล่งๆนะครับ มันก็ทำให้ไม่เกิดโรคแมลงด้วย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสวนฝรั่งใครที่ฝรั่ง ไม่ได้ทรงเนาะเป็นลูกลีบ้างบิดเบี้ยวบ้างอะไรเงี้ย ก็พยายามบำรุงต้นให้เขาสมบูรณ์แข็งแรงเดี๋ยวเขาสวยเอง ปลูกฝรั่งอย่าใจร้อนครับ ค่อยๆเรียนรู้กันไป แรกๆก็อย่าปลูกเยอะ ปลูกเพื่อทดลองก่อน ของผมเนี่ย ป่าแรกเนี่ยผมปลูกไปแค่40ต้นเองเพื่อเรียนรู้เขาพอหลังจากนั้นพอเริ่มมั่นใจแล้วผมก็เลยขยายของผมเองอะไรเงี้ย ลดต้นทุนด้วยเราก็ไม่ต้องซื้อต้นพันธุ์จำนวนมากแล้วก็ได้เข้าใจธรรมชาติของเขาจริงๆได้เรียนรู้ ธรรมชาติของเขาจริงๆว่าเราจะทำยังไงให้ฝรั่งเรามีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพเป็นที่ต้องการของลูกค้ายิ่งเป็นฝรั่งอินทรีย์ด้วยผม confirm เลยว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย ที่สวนนี้ก็โอ้ จองกันเยอะแยะไปหมดแต่ก็ เนาะมัน เราทำแบบพิถีพิถันนะ เราไม่ได้แบบโหประโคมใส่เคมีอะไรเงี้ยเร่งผลผลิตเขาจนเกินไปทำให้ต้นเขาโทรมอะไรเงี้ย ก็พึ่งพาพึ่งอาศัยกันนะครับ ต้นไม้ก็เหมือนคนเลยครับแค่เขาไม่มีปากเขาไม่รู้จะพูดกับเรายังไงบางทีเราไปรีดคั้นเอาจากเขามาก มันก็ไม่ค่อยดีอย่างนี้แหละ แต่ถ้าเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปศึกษานิสัยใจคอกัน รู้จักกันดีแล้วเดี๋ยวเขาให้ผลผลิตที่งดงามตอบแทนเราเอง ก็อย่างที่ผมพูดอยู่เสมอครับว่า เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชเดี๋ยวพืชก็จะเลี้ยงเราเองนะ ฝรั่งที่สวนผมก็ได้ทรงหมดแล้ว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครมีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการปลูกฝรั่งฝรั่งกิมจูอะไรพวกนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้หรือจะเข้าไปแลกเปลี่ยนพูดคุยกันในเพจไร่คำกวีใน Facebook เนาะผมมี Facebook แฟนเพจชื่อเพจไร่คำกวีตรงๆตัวเลยครับไม่มีอะไรกระลัดทั้งนั้น ก็เข้ามาคอมเมนต์ติชมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้การเกษตรกันได้ผมก็ ที่ทำทั้งหมดเนี่ยก็อยากให้เกษตรกรบ้านเราพัฒนาแล้วก็ ยืนได้ด้วยตัวเองอย่าปลูกทุกอย่างไม่ใช่อย่าปลูกพืชอย่างเดียวแล้ว ลงทุนกับมันมากๆเกษตรไม่จำเป็นต้องลงทุนให้เยอะนะครับนึกถึงตอนที่เราลงทุนไปแล้วแล้วผลผลิตเราได้มาเราได้เงินตอนผลผลิตจริงแต่เรายังไม่ทันหักลบกบหนี้ที่เราลงทุนไปเลย ถ้าลองหักลบกบหนี้ที่เราลงทุนไปแล้วผมว่า มันไม่ค่อยคุ้มอะ ที่สวนนี่ก็ ปลูกทุกอย่างที่กินครับกินทุกอย่างที่ปลูกผมไม่ได้ทำแค่ฝรั่งอย่างเดียวผมมีไผ่มีมันเบอรี่แล้วก็มะม่วงอันไหนผลไม้ชนิดไหนผักพืชผักอะไรผมที่ผมอยากกินอ่ะผมก็ปลูกรอบๆสวนเนี่ยครับเหลือกินก็แจกเหลือแจกก็ค่อยขาย มันก็ไม่ต้องบีบคั้นอะไรเกษตรไม่ใช่อาชีพนะครับผมชอบคำนี้มากเลยผมได้ยินมาจาก ท่านปราชญ์เกษตรท่านหนึ่งบอกว่าเกษตรไม่ใช่อาชีพ แต่เกษตรคือวิถีชีวิตเราใช้ชีวิตแบบพอเพียงตามวิถีเกษตรตามบรรพบุรุษของเราเนี่ยไม่ต้องไปรีดนาทาเลนใส่สารเคมีเดี๋ยวผลผลิตเขาออกมาตอบแทนเราเอง ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับใครมีคำถามเนาะก็คอมเมนต์ได้ไว้ในใต้คลิปได้เลยก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปดีๆก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ